อันนี้ก็พญายมราชนะครับ เดี๋ยวรอดูสมาชิกเข้ามาก่อนพญายมนะครับ ที่จะรอวันที่เก้า สิบ สิบเอ็ด สามวันนะครับเก้า สิบ สิบเอ็ด ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับก็จะมีการหล่อพญายมราชนะครับ ขนาดนี้ก็เกือบเกือบสามเมตรมั้งอาจารย์เนาะ สองเมตรกว่า
ถ้ายืนแล้วก็สองถ้าถ้าเป็นองค์ยืนแล้วก็หลายเมตรอยู่
องค์ยืนหลายเมตรแต่ถ้านั่ง
แต่พอ นั่งนี่ก็ถึงยอดมาสองเมตรครึ่งกว่าแล้ว
สองเมตรครึ่งอ่าเนี่ยครับนี่ก็คือขนาดนั่งนะครับสองเมตรครึ่งถ้ายืนนี่ก็นะองค์ใหญ่นะครับ ใหญ่โตนะครับดูถ้าเทียบกับอาจารย์เสรีแล้วนะครับ แล้วช่างห้อยก็ขึ้นปั้นอยู่ ข้างบนนะครับขวัญใจขวัญใจ ขวัญใจ เจ๊อ้อย <laughs> นะครับ อ้อยห้อย <laughs> อันนี้ ก็ปลายปีนี้ครับนะปลายปีใครจะร่วมดวงตาก็ได้นะครับดวงตา ดวงตาหรือในตาพญายมเนี่ยนะครับนะเป็นเจ้าภาพดวงตาได้นะครับหรือมาจะร่วมสร้างด้วยก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะมาไว้ที่สำนักวิมานอสูรนะครับเพื่อให้ทุกคนได้ กราบไหว้บูชานะครับให้อายุยืนนะครับโรคภัยไข้เจ็บไม่มีนะครับ โรคระบาดต่างๆหายไปต่างๆกับพญายมเนี่ยนะครับผม ถ้าเกิดใครนะครับผม จะมาร่วมบุญก็ได้นะครับไม่ว่ากันนะครับอันนี้นะหล่อปลายปีนี้นะครับหล่อปลายปีนี้ เก้าสิบ สิบเอ็ดพร้อมอาบน้ำมนต์นะครับธันวาคมหลังจากผมสึกแล้วแหละนะครับ นะเพราะหลังจากผมสึกปั๊บเนี่ยนะครับประมาณเดือนธันวาก็ ไอ้นี่นะครับ นะดูนะครับอันนี้ อันนี้นะครับ ดูด้านหลังนะครับ ลายผมต่างๆจะไม่เหมือนใครครับ ที่สำนักเนี่ยนะครับใครจะเป็น เจ้าภาพดวงตาก็ได้นะครับนะดวงตาก็ได้ อืม ดูนะวันนี้ อ่านี่ รายละเอียดนะครับนี่อาจารย์เสรีนะครับกำลัง ปั้นอยู่นะครับเอาให้ ลงตัวนะครับให้เสร็จสมบูรณ์ เดี๋ยวก็จะมีมือข้างนี้จะถือบัญชีหนังหมา นะครับบัญชีหนังหมา นะเดี๋ยวก็ไว้ที่สำนักวิมานอสูรใครจะร่วมสร้างฐานท่านก็ได้นะครับฐานพญายมราชกับท้าวเวสเนี่ยนะครับ งานนี้ <coughs> ดูครับ สวยสดงดงามครับสวยสดงดงาม อืม มาร่วมมันได้นะครับอันนี้คือความคืบหน้านะครับนั่นเกี่ยวกับพญายมราชที่ จัดสร้างขึ้นนะจัดสร้างขึ้นดู ด้านหน้านะครับ อาจารย์ก็ปั้นเต็มที่นะครับ อาจารย์ห้อยก็ทำอาวุธอยู่ครับตอนนี้ อาวุธพญายมราชนะครับบ่วง ดับขีต่างๆนะ ทุกอย่างในที่ปั้นนี่เป็นเรื่องเล่านะครับในตาพญายมก็ด้านบนเนี่ยนะครับในยนาวุธังเนี่ย ดูครับ เดี๋ยวจะมีเครื่องเครื่องเครื่องทรงอีกไหมครับอาจารย์มีมีใส่เครื่องทรง
ก็มีเยอะเลยมีเยอะเลย
ที่คออ๋อมีครับที่คอมีเยอะเลยครับนะอาจารย์บอกอีกเยอะเลยครับนี่ยังนี่แค่ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะหกสิบอ่ะ
อาวุธท่านก็มีมีตรีด้วยนะ
มีตีด้วยนะครับ
ตีตีอยู่ไหน
เดี๋ยวจะมีตีตีอยู่ตรงไหนนะอ๋ออาวุธท่านมีตีอ๋อตีตีท่านก็มีนะครับ
ตี มี
อาวุธท่าน
มีของเงาด้วย
มีของเงามีตี
เงาเงา
โอ้โหอาวุธท่านจะมีของเงางาช้าง ของเงาช้างต่างๆนะครับอันนี้นะเดี๋ยวจะมีเป็นเรื่องเล่าแหละนะครับมีที่เดียวในโลกนะครับที่นี่นะครับที่ไม่เหมือนใครที่ไม่มีที่ไม่มีใครเหมือน นะทำจาก ความรู้สึกแล้วก็ นิมิตนะครับต่างๆนะครับ ในการที่มาสร้างให้ทุกคนได้มาเคารพและกราบไหว้บูชานะครับรอติดตามแล้วกันนะครับพญายมราชนะครับทางสำนักนะครับอันนี้ที่อาจารย์เสรีนะครับใครจะเป็นเจ้าภาพดวงตาก็ติดต่ออาจารย์เสรีได้เลยนะครับหรือมาผมก็ได้นะช่างบูญก็ได้นะครับ หรือใครจะมาร่วมบุญก็ได้นะครับร่วมสร้างนะครับในครั้งนี้นะ มาร่วมกันมาหล่อกันนะครับที่สำนักวิมานศูนย์เก้าสิบ สิบเอ็ดนะครับเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับเก้าสิบ สิบเอ็ด สามวันนี้นะครับธันวาคมเคลียร์คิวแล้วกันนะครับ พญายมราชนะครับนะมาร่วมกันหล่อแล้วกันนะครับผมนะ ก็รอติดตามนะครับใหญ่นะครับใหญ่นะครับใหญ่นะครับรอติดตามแล้วกันนะครับสวัสดีครับผม